ไปแบตหมด
ทาทารอสจ้าทาทารอส
ทารอสเฉยๆ
เอาเหรอ ทารอสก็ได้พี่
ทาทารอสนั่นแฟรี่เทลแล้ว
เอาเหรอ
เล่นตัวอะไรดีอ่ะ
พี่เป็นราชานะน้องๆทุกคน
ปลา
ราชาที่พี่คิดว่าดีที่สุดก็น่าจะ
เล่นปลาหมึกมัน
เอาว่ะเขามี
ตัวนี้แหละ
skin เหมือนกัน
มันมีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนที่เล่นราชาได้ดีมากก็คือตัวน้ำหอมนะแต่พี่ไม่ได้ซื้อไว้
ต้องพกไทยไหม ต้องพกไทยไหม
พกไทยไหม
พี่ไม้เล่นตัวอะไรดีอ่ะ
พกไว้ก็ดีนะ เอาที่จอนถนัด พี่เชื่อใจจอนนะ
มา ฝั่งนั้นน่ากลัวมาก
พี่ดิควรต้องกลัวพี่เจอบงบงเนี่ย
เออ
เจอหมอสองเลยเหรอ
เอ๊ะ คือพี่มีประสบการณ์ไม่เคยลุกเองพี่มีประสบการณ์ไม่พกลุกเองนะน้องๆแล้วก็พี่โดนล้อมายันทุกวันนี้นะ
ลุกเองมันอยู่มันใส่อยู่แล้วเว้ย
ไม่ร้อน
คือนอกจากเราไม่ลุกเองแล้วเราก็แบตหมดใส่ด้วยนะเว้ย
ทั้งที่ ทั้งทั้งที่มันก็มีคนแบตหมดเหมือนกัน เกมหลุดก็ม
แต่เขาแบตหมดอย่างเดียว
ี พี่มันเป็นความผิดพลาดในการหยิบตัวเว้ย perk มันค้างอยู่ที่ตัวมันไม่ใช่ความผิดน้องแล้วพี่มายืนถือดอกไม้อะไรตรงนี้วะเนี่ย
แล้วดอกไม้มงคลด้วย
เออ
เราก็มีเหมือนกัน
พี่พี่ไปพี่ไปไกลๆหน่อยพี่
อ่าได้ไงไม่ต้องทงต้องแทงมันเนาะ
ไม่ก็ไปไกลๆจะเปิดประตูนี่ไง
Okay.
อ๋อจ้ะเราแป๊บนักคุยของอยู่
เออหาของคุยแบบนี้
สนับมือก่อน
เสียงปลาหมึกเสียงปลาหมึกเดินได้โคตรหนึบหนับมากอ่ะ
แม่งเอ้ยกูทำเครื่องแตกไปแล้ว
งอมแนบงอมแนบ อ่าพี่เจอฮันแล้วฮันฮันอยู่โบสถ์ฮันอยู่โบสถ์ฮันอยู่โบสถ์
อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เอ้ย
ฮันกำลังเดินไปทางนั้น
พี่เขามาหาน้องเขามาหาน้อง
เออมันโยนระเบิดไปแล้วมันโยนระเบิดไปแล้ว
จอนจีกำลังไล่ราชาฝั่งนู้นอยู่
ไม่ไม่เขาอยู่กับพี่เขาอยู่กับพี่เขาอยู่กับพี่โว้ย
เอ๊
บอกว่าจอนจีไล่ราชาฝั่งนู้นอยู่
พี่วินพี่ไปอะใครหลินรับหลินรับ
พี่พี่อยู่ตรงนี้
หลินรับหน่อย
เพราะว่าพี่อยู่ใกล้เราพี่เลยจะมาช่วยแทง
โอเค ไม่มันเขาไม่ได้อยู่กับน้องอะพี่
ได้ดวงตาแล้ว
อ้าว
อ้าว
อยู่กับลินอยู่กับลิน
มันไม่สำเร็จ
พี่เราปั่นเราปั่นเราปั่นต่อพี่
เราคือไปสั่งกัน
ราชามันอยู่ไหนเนี่ย
หาตังค์ หาตังค์ใช้
ซื้อซื้อไอ้นั่นสิหลินเอ้ยซื้อไอ้นั่นสิจอนจิ อุ้ย
ลูกตาลูกตา
อืม
ลูกตาจอนจิ
เนี่ยโอเคเห็นแล้ว
ปาร์เดียวเลย ระเบิดลอยมาแล้วเว้ย
ฉันเห็นแล้วนะ
อืม
ยังไม่มีหรอ ตายเออ
อ้าว พี่แทงให้แล้วทำไมเราไม่มุดอ่ะ
เอ้ย มุดแล้วพี่แต่มุดผิดมุดพลาด เออ
ก็คือพอพี่เห็นเรายืนนิ่งอ่ะพี่ก็แบบอ่ะ
พี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไม่ไม่พี่น้องกดผิดเว้ย
เออเออเออวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปเดี๋ยวพี่จะลุกขึ้น
น้องไม่มีประตูแล้วพี่น้องไม่มีประตูแล้ว
เออเออเออ
อ๋อ
ลิ้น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 ช่วยหน่อยลิ้นช่วยช่วยหมีก่อน
ว้าวพี่โดนตีสองทีแล้ว เออ
อยู่อืมเหรอ เราจะทะลุโบสถ์มาหรือเปล่า
ทะลุมาแล้วพี่ออกมาอยู่สุสานแล้วพี่
พี่ต้องไปทางไหน โอเค พี่จะเด้งไปหา
พี่ลินล้มระวังนะ
เออเห็นแล้ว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 วิ่งอยู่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  ไม่มีอะไรให้โดดเลยเหรอวะ เลยหลิน พี่กำลังวิ่งไปหาหมี หมี
น้องยังน้องยังน้องยังไหวอยู่พี่
เออ ระวังระเบิด พี่โป้งป้างให้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ปาระเบิดไม่ไม่ไม่แม่นเท่าไหร่นะสำหรับน้องนะ
อู้ มันเอาก็หน้าต่างมา
ชิบหายแล้ว
คนพี่ต้องการยาเว้ย
เอ้ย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  เดี๋ยวนะ พี่ซื้ออีกา
ว่าไงพี่
ไทย
เฮ้ยชิตโอ้ยเราใช้ยาไปแล้วโดนีตีแม่งเอ้ย
ให้หม มีบอล เอาไปให้หมดเลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เออขอคิวหนึ่งทีก่อนเดี๋ยววิ่งไปช่วย
เป็นเอ้ย
พี่มีไทย
สิ่งต่อไปที่พี่จะซื้อนะ
มึงปาไปไหนอ่ะ
นาฬิกาพกนะทุกคน
กูอยู่ใกล้ๆเว้ย มีไทยเว้ยไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันฆ่า พี่ ทำไมมันโหดจัง
มีมีพี่มีมีไทยอยู่
เออไม่ไม่ไม่พี่ไม่พี่พี่หมายถึงมันอะรู้จักไทยหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้โหพี่
ไทยอะไทยอะ
มันดัก
ปูน
แล้วใคร
มันดัก
ปูนปูน
มันดัก
มันดัก
ปูนปูนปูน
เหรอวะ มันดักนี่หว่า
มันดักมันดัก
ระวัง เออ
อย่าบูลลี่ฉัน
คือคือ
พี่มันบูลล
คือพี่
ี่
ขอของยากใช่ไหมพี่ถึงจะซื้อ
ปูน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 
ถึงจะทิ้งเหล้าให้เราได้อะ
อะไรพี่
ได้
อ๋อ เออ
ฝากแม่มดดูแลหน่อยค่ะ
ตรงนี้มันถือว่าเจมันมันถือเป็นจุดจุกที่ดีนะน้องๆเพราะฉะนั้นตั้งใจจุกดีๆ
พี่เอามันไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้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  โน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 
ปูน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 
ฉันเห็นมันหล่อน ออกไป
อะไรวะ ที่มีขึ้นบอกว่าให้ช่วยอัศวินกำจัดราชาไฟตรงข้าม อ๋ออ๋ออ๋อพี่นึกว่าเราล้มไปแล้ว
ทำไมเขาเขาใส่ดวงตาอยู่หรือไงวะทำไมเขาเห็นกูตลอดเวลา
ตอนน่าจะดวงตาอยู่พี่
เป็นทันยัง
แม่งเอ้ย
พี่พี่ต้องออกประตูกันแล้วแหละผมว่าผมเอาไม่ได้
ยัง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 
พี่พยายามอยู่
พี่รับมาหมดแล้ว
จอนจิมาอยู่ใกล้ๆพี่ถ้าเอามันไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆพี่
ไม่ เออรอหิ้วดีกว่า
เอ
มารอหิ้วพี่มารอหิ้วพี่
ไปรอหิ้วไป เดินด้วยกันเลยเดินด้วยกันเลย
โอ้ยโดนผลักเอง มะ
ปูนไม่ได้ โอ้ยล้ม
โอเคพี่ผมจะไปเดินให้พี่
เวนเอ้ย
หิ้วหิ้วหิ้ว
ไม่จอนจิมันไม่จอนจิมันยังไม่มาพี่
ไม่นะขอชุบแอร์
ต้องการคนมาดึงด่วนๆฮะ
เออไปไปไป
ไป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 
มันปาไม่แม่นนะตัวเนี้ยแต่พี่โดนมันตีตลอดเวลาเลยเว้ย
ไปไปทุกคน
เออนั่นแหละยืนให้มันอุดตันเขาไว้
ทำดีพี่ทำดี
เออเอาตัวใหญ่ๆของเรานั่นเราไปอุดตันมัน อุ้ยผมไม่ได้ปั่นแล้วแม่งไม่มีไม่มีไอ้นี่เลย ใครมันยืนเก็บเข็มวะ
น้องเนี่ยน้องน้องเป็นคนทิ้งเมื่อกี้พี่
ที่ไม่มีตังค์เลยไม่นะ
ปูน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 ประตูอะประตูมันเมื่อไหร่เนี่ย
พี่ไปพี่ไป
เออ
ประตูมันเมื่อไหร่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเค
<laughs> ไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย
มันเดินเร็วกว่าพี่ไม่นะมันปาระเบิดดักระวังมันปาระเบิดอีกแล้ว
พี่วินอยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆกูใช่ไหม
<laughs>
กูเหนื่อยตรงนี้ไม่ได
หิ้ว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 ้ หิ้วหิ้วเออหิ้วหิ้ว
ทำดีทำดีอุดตันไว้อุดตันไว้
ถ่วงไว้ถ่วงไว้
ทำดีลูกทำดี
อ๋อทุกคนแป๊บนึงนะฉันแหลกฉันแหลก
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมันดัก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 
มาดิมาดิกูอยู่ตรงนี้แหละมา
โอ้พี่โดนระเบิด
มึงมา
ไม่ไม่ไม่จอจิเก็บไว้หิ้วเก็บไว้หิ้วหมี
อยู่ตันอยู่ตัน
เออ
เออเออโอเคนั่นแหละ
ฉันควรช่วยใครอ่ะ
เอากูออกมาทำไมช่วยพี่ช่วยพี่ดึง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 โวยไปไหนแล้วจอจี
ช่วยหมีเก็บไว้หิ้ว เก็บไว้หิ้วหมี ไม่ทันแล้ว
ไอ้ มันเข้าประตูพี่ ไอ้โจ ไอ้เด็กมึน
ไม่มันช่วยให้ที่น้องมันไอ้นี่พอดีเว้ย
ไม่ใช่พี่น้องเปิดประตูไว้แล้วมันเดินไปโดนประตูดูด
ไป
โอ้ถัง
เห็นจัดๆเลยอะ
ก่อน
มา รอบที่สองเราจะเอาคืน โดยการเปลี่ยน hunter นะทุกคน <laughs> Hunter เมื่อกี้ไล่ไล่เซอร์ไม่ทันนะ
แล้ว hunter ตัวนี้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
Hunter ตัวนี้เขามีนักไวโอลินเป็นมือขวาของเขานะทุกคน เขาสามารถดีดติ้ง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 แล้วล้มทั้งทีมได้เลยนะทุกคนเดี๋ยว
จอนจะเล่น จะเล่นตัวอะไร
มัน
ทุกคนคอยดูนะ
เอาอะไรของนี้วะ
ตัวนี้ไหม
นักสำรวจแรกไงจอนจอนเล่นเก่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ฉันไม่แน่ใจฉันไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วอ่ะ
วันสวรรค์ที่แนะนำ
แล้วแต่
พี่ควรเชื่อไอ้ที่มันแนะนำใช่ไหม
เออ
ไอ้นั่นไหมจอน
เล่นตัวนี้มาพี่
ไอ้ตัวอะไรนะ นักคริกเก็ตอะ อ่
เดี๋ยววายุ
เออจอน
า
บอกว่า
จอนเล่นเป็นนี่
มึงหนาวแล้ว เจอน้องกูนะคริกเก็ตเนี่ย ตอนกูเล่นกูยังรำคาญมันเลย เอาว่ะ
ได้เวลาแก้แค้น
เปิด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 
มันไม่ใช่ทีมเมื่อกี้นะไปแก้แค้นเขาทำไมวะ <laughs> พี่
มีคนเลิฟตัวเอง
คือถ้าเรา
เออ
ถ้าเราปั่นครบอ่ะเขาสามารถได้ตาแดงใช่ไหม
ฮัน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 อยู่พรมแดง ฮันอยู่พรมแดงเราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ ประตู
ทุกคนก่อนอื่นเลยนะ เมื่อกี้พี่จองผิด เราต้องจองนี่ก่อนเลยเหล้าดอฟฟิน เอ๊ะ เก๋มันกินได้ปะวะ
ได้
กินได้ดิใช่กินได้
ได้
แต่ทารอสกินได้
เราต้องรีบปั่นให้เสร็จนะทุกคน
เนี่ยปกติก็กินได้ปะ
สามเครื่องไหมสามร้อยเปอร์ แล้วฮัน hunter ฝั่งเราจะได้
ไม่แต่ทารอสสัตว์กินได้หมดเนาะ
ตาแดง
hunter ฝั่งเรา
แล้วเรารู้ไหมว่าว่าฉันอะ ปรับ perk ก็คือไม่เอาตาแดงมา อ่ะนี่ใครวะฝั่งเราปะวะ นักบวชหญิงเดี๋ยว
จ้าพี่
สีฟ้านี่ฝั่งเราปะวะ แล้วเราเก็บพับนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น อันนั้นเขาไม่ใช่น้องพี่
ชุดสีฟ้านักบวชชุดสีฟ้า
ไม่ไม่โดน ไม่โดนมันไล่ฉัน
พี่ลองตีดิ มันตัวไหนอะ
ไม่โดน
เฮ้ยเขาไม่ไล่พี่ เขาไม่ไล่พี่ที่เป็นราชาว่ะ ทุกคนพี่ซื้อของพี่ซื้อ
เขาไล่ฉันเขาไล่ฉัน
พี่ซื้อเหล้าดอฟฟินได้แล้ว มานี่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 
เขาไล่ฉันไม่หยุดเลย เออไม่โดน
อุ้ยพี่น่าพี่น่าจะเอา perk heal เร็วมา
ไม่ไม่ใช่มันมีคนหลอกที่
มันไล่ฉันอยู่นะ อ้าวพี่มันยืนค้างเหรอ
คือเขาทำอะไรเหรอ พี่ พี่ไม่เห็นนะเนี่ย
เขา เขาไปไหนไม่รู้เขากำลังเดินวนๆไปเขากำลังไปหาพี่ทุกคน
อะไรวะ
จะเอบีบี
เขาอยู่กับพี่ เขาอยู่กับพี่
เมื่อกี้อะไรวะ
นี่คือจุดจุกที่ดีพี่บอกเลยนะ มับ
ราชาไม่วิ่งไปไหนหรอวะ
เข้ามาดิ
อีขี้เกียจ
คือฉันไม่มีแต้มเลยจ้าใครก็ได้ส่งแต้มให้หน่อยจ้า
เออ
นะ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 
เอาแต้มก่อน
ปูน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 ใครพังกำแพงตรงนี้พี่ที เอามุมมุมนะแล้วก็อันนี้เอาตรงกลางเนี่ย
โอเคโอเค เดี๋ยวฉันไล่ตีคิกเก็ตไล่ให้
โอเค พี่จะวิ่งไป
เออไม่โดน
พี่จะวิ่งไปสุสาน พี่พี่ไม่มีแต้มเหรอพี่
ไม่มี เนี่ยพี่ตีอีเนี่ยเอาแต้มอยู่ ไอ้คนที่เจ็บเนี่ยพี่ตีมันเอาแต้มเว้ย
อุ้ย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 ไม่เห็นหนวดไม่เห็นหนวด กินเลยฮะเหล้าดอฟฟิน
อ๋อ
แยกตีไม่ทัน
พี่รอ skill หน้าต่าง cooldown นะทุกคน cooldown แล้ว ปูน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 จุดเดิมทุกคน ฟึบ
ฉันเอาไฟมาหรือเปล่าวะ
ถอยดิโว้ย
โอ้ยทำไมมันไม่โดน
โอ้ย
เอาไม้ออกก็แล้วกัน
พี่โดนหนวดพี่โดนหนวด
ออกไปออกไป
ลินให้ไปสองพันนะพี่ให้ไปหมดหน้าตักเลย
อือฮึ
หลินซื้อปืนหรือยังลูก
เดี๋ยวนะพี่ต้อง กดยังไงอะซื้อ
ยัง
พี่พี่มาเอาเหล้าพี่มาเอา
ลินกำลังจะได้ปืน
ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่เหรอ อยู่ไหนอะเหล้าอะ
โอเคแป๊บนึงอยู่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 
โอ้ยโดนยิง
ปูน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 พี่อยู่สุสานเนี่ยจอนจี
มันบูลลี่
เคเคผมกำลังไป
อ่าพี่เห็นจอนจีแล้ว
อ่ะพี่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 คือเดี๋ยวผมแดงก็ได้นี่ไงนี่ไง
มันไม่ใช่เหล้าอันนี้มันปืน ให้เหรนนู่น
เอามาเก็บไปเองละ
เอาพี่
เวรกรรม
หยิบผิด
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
กูจะบ้าตายกูสาวิ่งมาเพื่อเหล้ากูอยากเมากูอยากเมา อะไรของกู
เหล้าอยู่กับฉันเหล้า
เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนวะไป
เหล้าอยู่ เหล้า
ทุกคน
ไหนแล้วอ่ะ
อยู่กับฉัน
พี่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 ว่าพี่จุกนานมากเลยนะ แต่ตอนนี้พี่โดนหนวดตี
พี่โดนไอ้นี่เว้ย
มันไม่เคยตีพี่โดนเลยนะไอ้ตัวเนี้ย คือเขาตี
โดนพักหนึ่ง
อ๋ออีนาฬิกา
พี่เนี่ย หนวดทั้งนั้นเลยนะทุกคน
มันน่ารำคาญอย่างนี้นี่เอง เหมือนกรรมตามสนองเลยว่ะ
อ่ะพี่
พี่น้องจะยื้อให้พี่ได้อีก สักหน่อยนะพี่นะก่อนน้องจะนั่งเฟสแรก
พี่มาเอาน้ำหอมไหม
พี่พี่ใช้น้ำหอมไม่ได้ตอนนี้
ใช่
ถ้าพี่ใช้พี่อยากจะใช้เซียววีอะไม่รู้จะทันหรือเปล่า
พี่
เอ้าอะไรวะ
ลินจะหาที่กินดอกลิ้นให้พี่ยังไงวะเนี่ย
ปูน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  มึงอยู่ฝั่งนู้นกูอยู่ฝั่งนี้ กู
เดี๋ยวฉัน
ลินหา
ไม่ไป
ทิ้งของให้
ย พี่กำลังดูว่าพี่จะซื้ออะไรดี
ฉันทิ้งของให้ตรงนี้
หลินจะหาที่ทิ้งดับลินอ่ะ
พี่ ตรงนี้ตรงนี้
หลินจะทิ้งนอฟฟินเหรอ
พี่ไว้ พี่ไว้เอานี่นี่
ฮะ
นี่นี่เดี๋ยวอันนี้ให้ อืม
ไปก่อนไปก่อนไปเลย
ไปแล้วจ้า ว้าว ขอบคุณมากจอจี
เออ
พี่ชอบมันมากเลย
มันวิ่งไปเลยเครื่องนั้นน่ะเราวาร์ปมา
อ๋อ ตามไปจอตามไป
ทุกคนพี่กำลังที่จะ อ่ะเขาทำลายวาร์ปพี่ไปแล้ว
พี่มาเอาดับลิน
ฮะ
มาเอาดับลินตรงหลิน
ขอโทษนะ
ตรงหลิน
เดี๋ยวฉันจะยื้อมันให้
มาเอาดับลินตรงหลิน
หลินอยู่ไหนวะ
มาสิ
หลินอยู่ผมแดงพี่หน้าผมแดง
ปูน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 พี่กำลังกลับไป พี่กำลังกลับไป
ระวังหนวดนะข้างหน้ามีหนวด
เขามาดัก เขามาดักพี่เขามาดักพี่
พี่
เขามาดักพี่
พี่มันมาแล้ว
หลินบังดับลินอยู่
ไม่ได้ว่ะ เขาอยู่ข้างหลังพี่พี่ต้องอ้อมไปเว้ย
เออ แป๊บนึงไปแทงให้พี่เขาก่อน
นิ้วหลินจะเกงแล้วพี่หลินพกมาทั้งปืนทั้งดับลินเนี่ย
พี่เดี๋ยวเอาดอลฟินให้นะ พี่ไปพี่ไปตรงนี้
พี่ไว้ตรงนี้มีดับลินอีกอัน
อยู่ไหน
ไป
น้องๆไม่ต้องสงสัยนะทำไมพี่หยุดบ่อยๆ <laughs> พี่ต้องพี่ต้องหยุดเพื่อพี่กด เอฟ สอง ในการหยิบของนะทุกคน
พี่มันทำลายเบสบอลหนึ่งลูกผม
พี่รู้พี่กำลังพยายามอยู่
รับไม่ได้ รับไม่ได้อย่างมหันต์
เอาว่ะทุกคนพี่สามารถจุกได้นานมากเลยนะเนี่ย
เอ้า
<laughs> พี่พี่ยังไม่นั่งเลยนะ
พี่หิวไหม
อ่ะ
เออ
พี่ฮิวหลินก่อน หลินจำเป็นต้องอยู่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่กินเหล้าได้
ยังไงวะ
กูไปละ <laughs> หลินพี่ไปก่อนนะ
มันมาไป
<laughs> พี่ขอโทษนะหลินนะ
ไปไปไป
พี่จะพี่จะขอเป็นคนเมาอีกรอบนะทุกคน
<laughs>
บึ๊บ
ไม่โดนเว้ย
เขาตามพี่มาทุกคน
ยิงปืนไม่โดนโอ้ยไอแผ่นไม้ไม่นำขาด
ปูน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 
กระทืบ เลยละกัน
ฮันยอมแพ้ซะเถอะเออ
ยอมแพ้ไม่ใช่
หลินขออนุญาต
ไม่น่าใช่เนาะเฮ้ยประตูเปิดประตูจะเปิดแล้วชิบหายไม่อยู่หน้าประตู
ส่งตังค์
อยู่หน้าประตูไหนพี่
ไม่ไม่ไม่ไอ้ฝั่งเนี้ยมันอยู่หน้าประตูบ้านบ้านใหญ่ มึงวิ่งทางนี้กูวับ
น้องอยู่ตรงพรมแดงพี่
เขาทำลายประตูฉันอีกแล้ว
เออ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 อีกหนึ่งนาที
พี่วินสู้ๆ
พี่วินสู้ๆพี่
เห็นส่งตังค์ไว้ให้พี่หมดเลยอะ
อ้าวกูเอา
อ่ะหนู
อือหือ
นะอันเนี้ยเนี่ยทิ้งไว้กูเอาเด้
ก็ไป
ทิ้งมันทิ้งของไว้พี่ตีมันให้ตายตีมันให้ตายพี่
เอ้ยมันเป็นรูปปั้น มันเป็นตัวปลอมตัวจริงอยู่ไหนวะ
มันใช้ตัวทองมาแล้ว
อะไรมึงจะทำอะไรมึงทำอะไรกูพี่ราชามันอยู่กับน้อง
บ้ามาก
เออเห็นแล้ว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 
ไปไหน
ขัดขวางมันขัดขวาง
อืม
ไปไหน
มัน
มึงรู้จักไหมลูกเบสบอลอิสเรียวอ่ะ เดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดู
ต้องให้ราชา ต้องให้ราชาออกแล้วพี่
ต้องให้ราชานี่แหละออกพี่อยู่นี่
อยู่ไหนวะ
พี่พร้อมที่จะออกเว้ย
พี่ไอ้เงินที่หลินให้ไปได้ซื้อเอาเอาไปซื้อของยังอะ
ซื้อซื้อแล้ว
พี่วิน
เนี่ยจอจีมาแกะหนวดให้พี่หน่อย
พี่พี่
เอออยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้าที่หมายน้ำหอมอีกแล้ว
ไม่ต้องละ
กูเกลียดมึงกูเดือดดาล
สามสิบวิใครมาแทงให้พี่ก่อน
มันบอกว่านี่คือ นี่คือความเดือดดาล อยู่ไหนอ้าว
เออ
สวยพี่สวยพี่
โคตรจะชุน
สวยพี่สวยสวยสวยพี่
ว่าแต่นี่วุ่นวาย
คนสู้ๆ
มันแพ้นาฬิกาอีกแล้วพี่แพ้นาฬิกา
เก้าวิเจ็ดวิ ห้าวิ
น้องโดนตีได้อีกทีหนึ่งสวยลิน
พี่พี่แพ้นาฬิกา อ้าววะมึงล้มมึงล้มจุดนี้มึงแพ้แล้ว
เย้
<laughs> ทุกคนพี่ชนะ
ล้มหน้าประตูเลย
เอาอ่ะ เย้ เอาล่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปวันนี้นะ ทารอสของเราในวันนี้นะ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ ใครอยากให้พี่หมีเล่นเกมอะไรอยากให้เล่นตัวอะไรใน Identity ไฟ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแล้วพี่หมีอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย